เมฆเริ่มเขาเรียกอะไร เมฆมัน ค่ำๆมันก่อตัวเหมือนฝนจะตกไง เออถ้าตกมาก็ดีน้ำในแอ่งในอ่างเนี่ย นะฮะน้ำในแอ่งในอ่างเนี่ยมันจะ เพิ่มสูงขึ้นนะฮะ น้ำในหนองมันลดแน่จักหน่อยแต่ก็ดีอย่างหนึ่งคน หาปลาก็หาได้ง่ายขึ้นน้ำมันหน่อยน้ำมันขอนเป็นไส้ด่าง เออใส่แหลงด่างก็ดักใจนางไว้ไม่ได้นี่แหละ นะฮะนี่ เอาดูซิว่าคืนนี้ฝนจะตกไหม นะครับกับการที่ก้อนเมฆเริ่มก่อตัวขึ้นนะครับ ฝนก็อาจจะตกก็ได้หรือไม่ตกก็ได้โอเค นี่แหละคือบรรยากาศบ้านนอกบ้านของผมเองขอนแก่นซิตี้ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้พามาเก็บหอย นะฮะเดี๋ยวมาเก็บหอยว่า จะได้เยอะไหมนะฮะเดี๋ยวพาเก็บหอยหอยกี่ไปผัดนะครับผมเอาโอเคไป หาเก็บหอยใน เขาเรียกในบึงในบึงประจำหมู่บ้านนี่แหละ นะฮะ น้ำมันลดน้ำมันลดนะฮะเดี๋ยวมันคงจะจะมีหอยอยู่หรอกไปโอเค โอ้ เป็นตะคือบ่บุ <laughs> เออ เป็นตะคือไหม น้ำเล็กบ่เนาะเนาะ เอาโอเคไป ได้ ยังไงอ่ะ ก็ จากการที่นะฮะไปงมงมซาวๆในน้ำนะฮะเผอิญว่าบ่ได้เอากล่องบ่ได้เอามือถือลงไปน้ำยานมันหล่นลงน้ำบ่แม่งดอก นะครับมือถือยิ่งมีเครื่องเดียวอยู่เออมือถือยิ่งมีเครื่องเดียวอยู่กลัวมันหล่นลงน้ำนะฮะก็เลยไม่ได้ไปถ่ายตอนงมงมซาวๆเอาเป็นว่าเข้าใจกันง่ายๆว่า เราก็ไป จับเอาในมันทรายไงเราก็ล้วงลงไปล้วงลงไปล้วงลงไปในทรายเนี่ยเราก็จะได้ หอยชนิดต่างๆนะฮะ เดี๋ยวมีหอยอะไรบ้าง นี่ อ่ะ เนี่ย ก็จะได้หอย ชนิดต่างๆอย่างนี้ เออนี่ เห็นไหม หอยกาบเหมือนเดิมแหละพี่น้องนะฮะ นี่ ได้หอยกาบคือเก่านะฮะหอยกาบแบบกาบใหญ่เออหอยฉลามหรือหอยกาบกี้กาบกี้นะฮะ แล้วก็หอยซบนก นี่ หอยซบนกมันจะน่วยแบบนี้ อ่าหอยเขาเรียกปากนกหอยปากนกไหมหรือหอยเล็บหมา หอยเล็บหมาหรือหอยปากนกเนี่ย <laughs> เรียกไม่ถูกเอ้าโอเคได้อยู่สอง อันนะฮะ นะครับได้อยู่สอง สองอ่า สอง หอยนะฮะเดี๋ยวกลับบ้านไปทำอาหารกัน น้ำมันแห้งนะฮะน้ำมันลด นู่น กล้องถึงไหมกว้างอยู่ ฝั่งนี้ ข้างหลังนี่เมฆ เมฆฝนก่อตัว เออนี่ เมฆฝนกำลังก่อตัวพี่น้อง อ่ะนะ ข้างหลัง เมฆฝนกำลังก่อตัวนะฮะ ก็อาจจะฝนอาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้แต่ก็บรรยากาศดีนะฮะ เออบรรยากาศดีอยู่เด้ นะครับ เอานะครับนี่คือหอยที่เราได้มานะครับท่านผู้ชมทั่วโลก นะครับได้หอยมาทีนี้เราก็ ล้างให้สะอาดนะครับตั้งกระทะใส่น้ำมันเอาพริกแกงลงไปผัดเออเอาพริกแกงลงไปผัดผัดให้มัน หอมๆนะฮะแล้วก็เอาหอยของเราลงไปผัดกับพริกแกงเรานี่แหละนะฮะพริกแกงโขลกเองนะครับ อ่ะเมื่อปากหอยเริ่มอ้าแล้วก็ปรุงนะครับชอบเค็มก็ใส่เค็มชอบหวานก็ใส่หวานนะฮะเค็มๆหวานๆนี่แหละเออรสชาติมันจะประมาณนั้นเผ็ดๆนะฮะอ้าวปรุง นะครับปรุงนะครับแล้วก็หลังจากที่ อ่าปรุงเสร็จใช่ไหมฮะนี่ คลุกเคล้าผัดไปมันสุกแล้วแล้วก็เอาเนี่ยวันนี้จะใส่โหระพาแทนนะครับ อ่าจะใส่โหระพาแทน อ่าสุกแล้วเราก็เอาโหระพามาใส่เออ ผัดใส่โหระพาเนี่ยมันเข้ากันเลยพี่น้องนะเออมันจะเป็นอีกแบบนึงอ่ะผัดใส่โหระพาหอยกับโหระพาเนี่ยมัน อ่าเข้ากันเอาโอเคเรียบร้อยไปกินได้เลยทีเนี้ย วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข อ่ะนะฮะ นี่คือนะฮะนี่คือ อ่า ผัดหอยของเรานะครับโอ้ย ทำไมมัน เป็นอย่างนี้มันจะรสชาติมันหอยมัน ลูกเล็ก นะฮะ มันหน่อยๆนะฮะ นี่ อย่างนี้เลย มันลูกเล็กแต่มันก็พอกินได้อยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมนะฮะนี่ นี่คือ ผัด หอยของเราโอเค มา มาลองชิมดูไม่ใช่กินบ่อยแล้วแหละไม่ต้องชิมหรอกกินโลดนะฮะ อันเว้าผู้เดียวว่ามาเด้อกินเข่า <laughs> เออ คนอื่นเขา คนอื่นเขาเว้าพร้อมกันว่ามาเด้อกินเข่าอันนี้ก็ต้องเว้าผู้เดียวว่ามาเด้อกินเข่านะฮะอ่า อันนี้กินกับข้าวเหนียวนะครับ มา มากินข้าว กับหอยเขาเรียกอะไร หอยกาบกี้หอยกาบหอยกี่หรือหอยเล็บมามันมีสองประเภทนะอันนี้เป็นเป็นหอยเขาเรียก หอยกาบใช่ไหม อันนี้คือหอยกาบหอยกี้หอยกาบกาบกี้เออนี่แต่อันนี้มันจะเป็นหอย หอยศพนกป่ะนะฮะหรือหอย เขาเรียกหอยศพนกเนาะ หอยปากนกอะ่ะ ไหน ลูกไหน เดี๋ยวหาก่อนนี่ หอยปากนกเขียวๆเนี่ยเออหรือหอยเล็บมาวะ <laughs> เออหอยเล็บม้าหรือหอยปากนกเนี่ยเอามันก็เรียกอยู่สองอย่างนั่นแหละเอานี่แหละหอยปากนกอืม เนื้อนิดเดียว กินอิ่มมาบุ <laughs> ดำน้ำก่อน นี่ กินกับข้าวเหนียวได้พี่น้อง นะฮะทานกับข้าวเหนียวกินกับข้าวเจ้าขี้เกียจมันเปลือกมันเยอะมันยากกินกับข้าวเหนียวนี่แหละนะฮะ เอาน้ำมาอย่างนี้ ว้า ผัด หอย ผัดชาไหมหรือผัดโหระพาเออใส่ใบโหระพาแทนใบกะเพราเด้มันจะเข้ากันดีเด้ผัดหอยกับใบโหระพาเนี่ย บาดปากซะหน่อย เยี่ยม แซ่บ อร่อยเหมือนกันนะ เสียอย่างเดียวอะ เสียอย่างเดียวเสียอย่างเดียวมันหน่วยหน่อยไปหน่อยนะฮะมันลูกเล็กไปหน่อย อร่อย ไม่ใช่อร่อยเพราะหอยนะ อร่อยเพราะฝีมือเราเป็นคนทำนี่แหละ อืม เฮ้ย ก็คือนะฮะก็คือ กินคนเดียวเนี่ยหรือทานคนเดียวเนี่ยเราใช้มือได้ นะแต่ถ้าไปทานกับคนอื่น แนะนำให้ใช้ช้อน <laughs> ใช้ช้อนแล้วก็มีจานส่วนตัว อีกสักนิดหน่อยนะฮะแต่อันนี้ อย่าว่ากันเด้อนะฮะเพราะว่ากินคนเดียวทานคนเดียวรับประทานคนเดียวครับท่านผู้ชมทั่วโลก เออ โอ้ยเอา กะเป่ามันตอนนี้ กินหมดจาน จะอิ่มไหมเนี่ยให้มันเนื้อมันเล็กนิดเดียวเอง นี่ เนื้อมันโดนความร้อนมันสุกแล้วมันเล็กนิดเดียวเอง <laughs> อิ่มไปน้องเอา อิ่มอิ่มก็ต้องกินละ ว่า น้ำเยิ้มๆตึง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  อืม โอ้ยกูด อ้าว รสชาติจัดจ้านใช้ได้ต้องกินรสจัดสมุนไพรตรงเยอะๆแน่ได้พี่น้องไม่งั้นมันจะ เขาเรียกอะไรมันจะจืดมันต้องทำรสแบบเข้มๆหน่อย เห็นรสแบบจดจัดๆหน่อยนะฮะ ถามว่า ระหว่าง หอยกาบนะฮะระหว่างหอยกาบกับ ไหนล่ะ เอา หอยกาบกับหอยไอ้ หอยสบนกเนี่ย เอามันไหนล่ะหอยกาบกับหอยสบนกเนี่ยอันไหนอร่อยกว่ากัน คำตอบก็คือ คำตอบก็คืออันหอยเล็กๆเนี่ยหรือหอยเล็บมาเนี่ยหรือหอยซบนกเนี่ยมันแซ่บกว่าไอ้นี่นะฮะอันนี้จะแซ่บกว่าแต่ว่ามันลูกเล็กแค่นั้นเอง นะฮะ ขั้นตอนการกินอาจจะยุ่งยากหน่อยนะฮะเพราะว่ามันมีเปลือกเรากินทั้งเปลือกไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ต้องใส่ความ พยายามในการกินเนี่ยจักหน่อย นะฮะเพราะว่า มันหน่อยหน่อย แล้วมันก็มีเปลือกน้ำ ลูกเล็กแล้วก็มีเปลือก นะฮะ ต้องมีขั้นตอนยุ่งยากหน่อย ครับนี่ ขนาดลูกใหญ่เรายังได้แค่นี้เลย เออลูกใหญ่ยังได้แค่นี้เลย ติ่มน้ำตักน้ำมันเองหน่อย อืม อืม เป็นเนื้อหน่อยๆมัน เหมือนดูดเปลือกมันนั่นแหละ ไม่ค่อยมีอะไรเลยไอ้ตัวลูกเล็กๆเนี่ย เนื้อมันก็ เนื้อมันก็แบบ ละลายไปกับน้ำแล้ว นะฮะ แต่ลูกใหญ่มันก็เก็บมาเล่น กินได้แต่ลูกใหญ่ ลืมเอากระดาษเช็ดชู่มาน้ำ เอา เขาเรียก กับเมนู ผัดหอย ผัดหอยน้ำจืดรสจัดจ้านสถานส่วงในอ่า สุดยอด เยี่ยมจริงๆว้า อร่อยแซ่บจัดจ้าน นะฮะเหลือแต่นุ่ยหน่อยๆได้ไหมพี่น้องดูสิเหลือแต่ลูกเล็กๆนี่แล้วจะอิ่มไหมเนี่ย มันอร่อยแต่ว่า คนไม่นิยม คนเขาไม่นิยมเพราะว่าลูกมันเล็ก เออมันเก็บเอาแต่ลูกใหญ่ๆ นะฮะแต่เผอิญ ไปเมื่อวานมันน่าจะลูกเล็กๆลูกใหญ่ๆน่านิดเดียว อืม หมดหมดนี่ นิดเดียว อืม ลูกเล็กๆ <laughs> เป็นตาไปหาอีกบ่พี่น้องนะฮะเออลองถามมันหน่วยใหญ่กว่านี้ก่อนยังค่อยไปเอาไหม อืมลูกมันเล็ก กินได้แค่นี้มีแต่เปลือก มีแต่เปลือก เออมีแต่เปลือกนี่ โอ้ยเนื้อไม่มีแล้วพ่อพี่น้อง อืม ว่าแมนตาสิกินบ่เบิด <laughs> ง่ายกินหมดอยู่ มีแต่เปลือก อ่ะ เนื้อ เนื้อมันหล่นลงหลุดออกจากกาบมันก็มี นะครับเนื้อมันหลุดออกจากกาบมันก็มี อืม อืม เอา โอเค สำหรับเมนูวันนี้กับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ หาหอยหาอยู่หากินหาไปตามภาษานะฮะหาไปตามภาษาเขาเรียกหากินไปตามภาษานี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูวัตถุดิบตาม ท้องถิ่น นะฮะวัตถุดิบตามท้องถิ่นที่เรา นำมาประกอบอาหารในวันนี้นะฮะเอาถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ไปหาอยู่หากินกันต่อไปนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย หมาตำขวมซ้ำ <laughs> โอ้ยหามเลย เอาไปตอนนี้ล่ะ